เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้รถเดิมๆครับราคามอไซค์สวยสะอาดพร้อมใช้ได้เลย แผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุดเกียร์ธรรมดาเข้านิ่มเข้าครบทุกเกียร์ไม่หลุดไม่หอนกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานแผงประตูไม่แตกหักไม่ชำรุดครับ สมบูรณ์ครบๆได้เลยเบาะไม่ขาดทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยครับ กระจกไฟฟ้าทั้ง4บานครับเบาะหลังฟูๆห้องโดยสารสะอาดไม่เพียง 220,000 เท่านั้นเอง ห้องเครื่องเดิมๆบางๆคันหน้าบางๆครับไม่มีรอยชนหนักรถปี 2002 ครับขายเพียง 49,000 บาทเท่านั้นนะครับ 49,000 บาทราคามอไซค์ครับไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝน ภาษียันปีหน้านะครับมกรา69สีสันเดิมๆบางๆรถสวยๆครับฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าหรือซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ คันนี้เครื่องเดิม 1.6 ไม่เคยแก๊สแอร์เย็นเพลงเพราะ ล้อแม็กขอบ15ยังสวย แม็กยังสวยครับยางดอกดีใช้ได้อีกยาว พิกัดดูรถอยู่เชียงใหม่ครับท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวเอง เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับติดต่อเจ้าของได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ